สวัสดีครับท่านผู้ชม คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันเช่นเคยกับช่องสมาคมชาแนล คลิปนี้ มีเหรียญชนิด 50 สตางค์ เป็นเหรียญแปลก มาแนะนำให้ FC ได้ รับชมกัน แต่ก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา ก็ไปชมนะครับ เหรียญแรก ที่มีลักษณะผิดปกติ ด้านหน้า ก็จะเป็นพระบรมรูป ของรัชกาลที่ 9 รุ่นเก่าพระเศียรเล็ก ด้านหลัง ก็จะเป็น รูปวัด เหรียญนี้ด้านหลังจะมีความผิดปกติ จะมีขอบ2ชั้น นี่คือ ความผิดปกติ ของเหรียญนี้ ปีพ.ศ. 2531 ชนิด 50 สตางค์ ขอบ2ชั้น ต่อมานะครับก็เป็นเหรียญผิดปกติ เหรียญที่2ด้านหน้าก็เหมือนกัน แต่ไม่เหมือนกันก็คือ ตัวเลข ตัวหนังสือ คำว่า ภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 จะ ปั๊มไม่ติด ติดแต่แบบ ไม่ชัดเจน นะครับ แบบเลือนลาง โดยเฉพาะ ไม้หันอากาศไม่เอกไม่โทสระอุสระอี นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง ด้านซ้าย และด้านขวา คำว่า รัชกาลที่ 9 ก็ไม่มีตัวสะกด มาดูด้านหลังนะครับ ชัดเจนกว่า ด้านหลังนี้ก็ คำว่าประเทศไทย คำว่าปีคำว่าพ.ศ. ตัวเลขพ.ศ. ตัวเลข50 สตางค์และตัวหนังสือ คำว่าสตางค์ ก็ไม่ติดนะครับ นี่คือเหรียญแปลกเหรียญที่ผลิตผิดปกติ ทางช่องเรานำมาให้ FC ได้รับชมกัน สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ